รู้ก่อน รู้ทัน ป้องกันโรค โปรแกรมตรวจสุขภาพ Gold Check Up ตรวจวินิจฉัยภาวะความเจ็บป่วยหรือโรคร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้น วางแผนและดูแลสุขภาพในรูปแบบเฉพาะบุคคล โดยแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ป้องกัน ตรวจวินิจฉัยความเสี่ยง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคมะเร็ง โรคระบบประสาทและกล้ามเนื้อ โรคระบบทางเดินอาหาร โรคระบบทางเดินหายใจ โรคภูมิแพ้ และโอกาสการติดเชื้อ โปรแกรมตรวจ 5 รายการ 1. ABI CAVI ตรวจความเสี่ยงโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด
PANACEE นะครับเราก็มีเครื่อง ABI นะครับสามารถตรวจก่อนที่จะมีอาการรุนแรงเกิดขึ้น เราก็จะมีการใช้วิธีการวัดแรงดันของเลือดนะครับบริเวณแขนสองข้างครับแล้วก็ขาสองข้าง หลังจากนั้นตัวเครื่องก็จะมีการคำนวณนะครับว่าแรงดันของเลือดบริเวณแขนกับขาเนี่ยนะครับสัมพันธ์กันหรือเปล่าคำนวณแล้วเนี่ยมันผิดปกติก็จะบอกได้ว่าอันนี้หลอดเลือดส่วนปลายเริ่มแข็งละสามารถประเมินอายุหลอดเลือดได้เช่นกันนะครับ
2. Live Blood Analysis การนำเลือดมาวิเคราะห์ในขณะที่เลือดยังสดมีชีวิตอยู่ ส่องผ่านกล้องกำลังขยายสูง ดูความสมบูรณ์ของเซลล์เม็ดเลือดแดง และสารประกอบที่ตกค้าง วินิจฉัยระบบร่างกาย ได้แก่ ระบบย่อยอาหาร การทำงานของตับ ระบบภูมิคุ้มกัน การขาดวิตามินและแร่ธาตุ ความสมดุลของฮอร์โมนเพศ การทำงานของเม็ดเลือดขาว สารอนุมูลอิสระที่อยู่ในเลือด 3. Bio Body Scan การตรวจด้วยวิธีการส่งผ่านกระแสไฟฟ้าอ่อนๆเข้าสู่ร่างกาย ประมวลผลเกี่ยวกับการทำงานที่ผิดปกติของอวัยวะต่างๆ อย่างรวดเร็ว บอกระดับความเสื่อมของร่างกาย และแนวโน้มของโรคที่อาจเกิดขึ้น 4. EKG ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจอัตราจังหวะการเต้นของหัวใจ หาความผิดปกติ วินิจฉัยความเสี่ยงโรคที่มีผลกับการทำงานของหัวใจ 5. Doctor Consultation การเข้าพบและปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ให้คำปรึกษาพร้อมวางแผนในการดูแลร่างกายอย่างใกล้ชิด เสมือนกับเป็นแพทย์ประจำตัวที่พร้อมดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ